สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้พามาชมรถ เกรดเดอร์นะครับ เจ้า CAT 140G นะครับ ทำลานครับ นี่ปรับระดับนะครับปรับระดับลูกรังครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ปรับระดับลูกรังทำลานของปตท.ครับทำปั๊มปตท.ครับ เสียงลมค่อนข้างแรงนะครับวันนี้ต้องขออภัยด้วยครับ นี่นะ ก็ รถบดก็จะอยู่นู้นครับ ดูเจ้าแคทครับ ทีมงานนี้ทีมงานเงินงามนะครับ ดูนะ ปลอดไปปลอดมา ส่วนนู้นก็ส่วนตรงที่ผมยืนอยู่นี่ก็บดอัดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาชมกันนะ นี่นะ คนขับก็จะ คล่องๆเสียงก็นิ่งมากครับเงียบมากครับเสียง ไม่เขตไม่เท่าไหร่ครับ เสียงเงียบครับ แคท 140G ครับ ทีมงานเงินงามครับ ปรับดินครับปรับดิน ก็นี่ครับพวกผมก็วิ่งลูกรัง ปรับลูกรังครับ ผมก็วิ่งลูกรังมาให้ ก็นี่ครับเดี๋ยวเขาจะล้มกองแต่ยังไม่ล้มครับวันนี้ เขาบอกว่ามันค่ำแล้ว หรือว่าจะล้มก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็ลงมาลงวันนี้ครับลูกรังลงวันนี้ ผมลงกันวันนี้ มาแล้วครับการปรับใบมุมใบมีดนะครับฝีมือครับ คนขับเกรดเดอร์นี่ต้องใช้ฝีมือมากครับ นี่นะ ต้อง mix ดิน อย่างงู้นอย่างนี้ครับ mix ดินนี่ต้องเปี้ยเลยนะครับ mix ดิน ให้เข้ากันครับกับน้ำ ให้เป็นเนื้อ มาแล้วครับ เสียงเงียบนะครับเครื่องคันนี้ ครับ ดร.สุบิล่าครับ จะย้อนแสงนะครับของประธานโทษนะครับ ก็จะปาดให้มันเรียบๆนะครับ ก็จะมีเป็นคูอยู่ตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้เดี๋ยวได้ ชมครับปาดไปแล้วครับปาดไปข้างบนแล้ว นะครับ อันนี้มีทีมงานของเขานี่มาแค่3คันนะครับมีเกรดเดอร์1คันครับ รถ บด ครับ บดสั่นสะเทือน1คันแล้วก็รถน้ำครับ1คันนี่จอดอยู่นี้ รถน้ำจะเป็นล็อกกี้ครับ ล็อกกี้195ครับล็อกเหล็ก ปาดแบบสไลด์นะ อันนี้เขาปาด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 ไล่ออกมาให้เรียบแล้วก็เดี๋ยวเอารถบดมาบดนะครับ บดอัดให้แน่นครับ ก็จะมีก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับลูกรัง ครับเต็มใบมีดนะ นี่ไวแล้วครับไวแล้วครับ นี่ ปาดออกมาแล้วครับ มันก็จะเรียบๆนะครับ ก็รอบดอัดครับนี้เหลือเป็น อันนั้นเฉยๆครับเขาก็จะปาดออกมาข้างๆนี่ครับ ปาดออกมาข้างนี้ อันนี้ก็คือพนักงานของเขาครับเขารอเก็บหินใหญ่ๆออกครับ เดี๋ยวชมกันยาวๆครับคลิปนี้นี่ครับเขาปาดไปแล้ว ปรับพื้นที่เรียบนะครับ ปรับให้เรียบ ถอยไปแล้วถอยเพื่อจะไปปาดเริ่มต้นตรงนู้นนะ เขาจะไม่วนรถนะเขาจะถอยหลังเอา แล้วมาดู บดอัดครับ นี่โอ้โหสั่นแรงมากครับโอ้ โหสั่นแรงมากครับ บดอัดนะครับนี่ เขาก็จะปาดก่อนครับ ปาดปรับให้มันเรียบครับแล้วก็บดอัดตามหลังครับ นู่นครับเห็นไหมครับ ซูมใกล้ๆนู่นครับ ปาดออกมาเรื่อยออกมาเรื่อยนะครับ โอ้วิ่งไวครับไวแล้วครับไวแล้ว เนี่ยโชว์เลยนะโชว์เลยนะ โอ้โหไวมากครับ นะครับ ตรงไหนมันต่ำก็เสริมครับนี่ จนลูกรัง ได้ที่ครับได้พื้นที่ ก็จะเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วครับ งานปรับเหลืออีกรอบนึงครับ งานปรับพื้นที่เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ พื้นที่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเรียบเรียบ รอบดอัดครับ ตรงนี้ นี่รอบดอัดนะครับ เอ๊ะเงาผมนี่ครับ <laughs> ขอประทานโทษด้วยครับ นี่นะ ก็จะเรียบๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ